นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้ทำคลิปปกติเหมือนชาวบ้านเขาสักทีหนึ่งในที่สุดเราก็จะได้ทำสักทีหนึ่งนะครับผมที่ตลอดที่ผ่านมานี้ผมไม่ได้ทำเพราะว่า iPhone เนี่ยเสียงมันค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมและนี่คือ skin The Spirit นะครับมัน skin ใหม่ที่เพิ่งรีตู้มาใหม่สดๆร้อนๆเลย ส่วน add-on นะครับผมจะเอา add-on แดงไปนะครับผมมันก็คือ add-on ที่ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น 40% ในขณะที่อยู่ในสถานะล่องหนนะครับผมส่วนอีก add-on หนึ่งนะครับจะเป็น add-on ม่วงนะครับผมเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันมีสีแดงหรือเปล่านะครับผมก็มันจะทำให้เราเนี่ยล่องหนได้นานขึ้นครับก็คือวิ่งทั่ว map เลยก็ว่าได้นะครับผมแล้วส่วนเรื่องโมลีนะครับผมไม่รู้จะเอาโมลีแดงไปดีหรือเปล่าเพราะว่าผมจะเล่นโหมดปกตินะผมไม่อยากให้ใช้เปลืองเกินไปเพราะผมขี้เกียจรีหาด้วย แล้วผมก็ไม่ค่อยอยากเล่น rank ครับผมเพราะมันจะได้แต้มน้อยมากๆเลยนะเวลาใช้โมลีแดงใน rank เนี่ยครับ โอเคผมว่าห้องมันรอนานไปแล้วเราเล่น rank กันดีกว่าครับผมน่าจะหาได้เร็วกว่านะ แล้วเซอร์มันเป็นอะไรเขากลัวเจ็บป่วยกันขนาดนั้นเลยเหรอเอากล่องพยาบาลมากันเต็มเลยงั้นเรา perk หัวหมูไปแล้วกันให้เขาฮิวช้าๆครับผม เริ่มมาพวกเขาก็เอาเลยนะปั่นด้วยกันซะแล้ว เราเฟดไปหาเลยครับ อาจจะเอ๋ตัวเอง ไม่โดนนะ ผมยังกะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ นั่นไง ไม่ข้ามไม่ข้ามก็โดนไป อาจารย์เอตัวเอง นี่ครับเขาวิ่งไปทางขวาครับผม มาให้เกาหลังให้หน่อยมาเดี๋ยวเกาหลังให้เกาไปทีหนึ่งหลังแหว่งเลยทีนี้หายคันเลยทีเดียวเฮ้ยอะไรอะทำไมเขาถอนต่อหน้าต่อตาผมเลยอย่างเงี้ย เราไปยัดไม้ไปเลย นั่นแหละเราคุ้มอยู่เราคุ้มอยู่ แล้วก็พับไปอีกแผ่นหนึ่งไป ข้ามไม่โดนไป โอเคผมพังไม้นี้ตอนนี้โอเคครับตอนนี้ perk ไม้แตกผมทำงานละ เฮ้ยอะไรอะไรเนี่ยอะไรอะโอ้โห ใจร้ายใจดำมากเขาวิ่งมาถอนต่อหน้ากูเลยเนี่ย โหแล้วจะถึงไม่น่าอย่างไกลเลยนะ หายไปเฉยเลย เมื่อกี้ยังอยู่แถวๆนี้อยู่เลย รอยเท้ามันอยู่แถวนี้นะ เอ๊ะ หรือว่า สวัสดีครับสุดหล่อมานี่เลยครับ โอเคเรามาดูพลังของ add-on แดงของเรานะครับผมแหมจะเอ๋ไม่โดนเฉย เฮ้ยไม้หน้านี้มีไหมไม่เป็นไรยัดไปเลยครับยัดไปเลยแต่เปิดไม้แตกไปแล้วไม้แตกไปแล้วไม้แตกไปแล้ว ยังไงทีนี้วิ่งยังไงทีนี้ทางตรงทางตรงทั้งนั้นโล่งโจ้งไม่มีอะไรให้เล่นแล้วมึงอ้าว ไม่รอดทีนี้อ้าว ไม่รอดแน่ๆครับ อ้าวเหี้ยไม่โดน ขออีกทีนึง อ้าว what the fuck โดนสักที ข้างหน้านี้มีครับมีคนหนึ่งมีคนหนึ่ง อันนี้ไม่โดน มันไม่ได้เข้าไม้ เขาอ้อม เขามีเล่นเชิงว่ะ อ้าวตรงนี้ไม่มีหน้าต่าง โดนกัน โดนนั่นแหละ ตายอยากบอก ไม่มีตายอยาก เกมนี้ผมยังไม่ได้พังเครื่องนะไปพังเครื่องสักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวเครื่องมันจะไหลเกินไป ผมจะทำเป็นมองไม่เห็นแล้วกัน แต่ความจริงนั้น สวัสดีครับคุณเธอทำอะไรหรอ ชื่ออะไรฮาฟู ช่วยกันได้ช่วยกันไปช่วยกันได้ช่วยกันไปล่วงไปแล้ว ไปไหนครับสุดหล่อไปไหนครับพับไม้ไหมพับไปข้ามกลับแล้วก็ข้ามกลับ ข้ามก็เอาไม่ข้าม โดนแล้วเนี่ย ทางนั้นก็มาช่วยกันอย่างไวเลย เอาไปทางซ้ายผม เอ๊ะอยู่ตรงนี้ หลังหินเนี่ย มาเลยหนุ่มแกคนแรกมา จิ้มแล้วจิ้มเข้าไป โอ้โหย่าบังโว้ย จบละ ไม่เห็นน่ะไม่มี มันมองไม่เห็นน่ะ ต้องหาคนใหม่ครับไม่เป็นไรโมริแดงมันสามารถ มันโมริได้ทุกคนครับ ไม่คิดว่าจะเจอนะเนี่ย โคตรฟุก ไม่ค่อยอยากจับนางครับผม ไม่ดิมันแขวนไอ้ก้าว นี่มันเดดบายไม่ใช่ไอเดนนั่นแหละ ไม่ค่อยกล้าเพราะว่า หลุมมันจะสุ่มเกิดนะครับผมตอนนี้หลุมยังไม่เกิดเลยแต่ว่าถ้าเหลือคนเดียวเนี่ยมันจะสุ่มเกิด แล้วมันจะเปิดทันทีแล้วผมไม่รู้มันจะไปสปอนอยู่ตรงไหนไง อีกคนสุดท้ายมันอยู่ไหนผมก็ไม่หาไม่เจอเนี่ย มาโอ้ยไม่โดน เขามอบแล้วครับเขามอบแล้วเขาจะให้เพื่อนรอดให้ได้ผมไม่สนผมไม่สน I don't care anymore ฉันจะหาคนสุดท้ายให้ได้ไม่ว่าจะยังไงก็ตามมันอยู่ในตู้หรือเปล่าเนี่ยมันอยู่ในตู้หรือเปล่าเนี่ยหาไม่เจอเนี่ยอยู่ในตู้หรือเปล่าเนี่ยเอาไม่ใช่มึงมาอยู่ในตู้ทำไมออกมา เฮ้ยผมว่าผมทนไม่ไหวแล้ววะ เฮ้ยผมทนไม่ไหวแล้วครับทุกคน ให้มันรอดก็รอดไปเถอะ เดินหาไปตั้งนานยังหาไม่เจอไม่เป็นไรรอบนี้ได้เห็นโมลี่ชัดๆด้วย มาไอ้หนู จิ้มเข้าไป ที่เป็นไม้ลูกชิ้น เคี่ยนเคี่ยน แล้วก็ตะโกนใส่ หลุมมาแล้วครับ นะลองเดินหาดูก็ได้อะ มันน่าจะ อยู่ไหนเนี่ย มันเจอแล้วมั้ง นั่นไง นั่นแหละครับตามคาดครับผม โอเคครับขึ้นแรง7นะครับบวก2ขีดนะไม่แปลกอ่ะกูเล่นตั้งนาน ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ